รถแห่งธรรมชันะซึ่งรถทั้งปวงนะ,ะคำว่ารถทั้งปวงมันก็หมดไม่ว่ารถอะไรทั้งนั้นรถแห่งธรรมนี่เป็นยอดมาชน,นะรถทั้งปวง ที่สาไว้เช่นนั้นก็คือพระพุทธเจ้าผู้เคยมีรถมีคาตเต็มพระไยัยได้ผ่านมาแล้วทราบทุกรถทุกชาตมีความหนักเบามากน้อยเพียงใดทรงทราบหมดแล้วก็ทรงทราบรถแห่งธรรมประจักษพระไทยเป็นรถที่บริสุทธิ์ยอดเยี่ยม คือถึงขั้นบริสุทธิ์แล้วเรียกว่ารสชาตนั้นก็ประเสริฐสุดนั่นแหละแล้วเอารถที่ได้ทรงประจักษ์ในพระทัยแล้วออกมาประกาศสอนโลกจึงเป็นธรรมที่ถูกต้องแม่นยำไม่มีอะไรผิดไปแม่นิดหนึ่งเพราะได้ เป็นหลักฐานพยานออกมาจากพระไทยรถที่เคยเกี่ยวข้องกันมาตั้งกี่กับกี่กันพระองค์ก็ทรงทราบหมดได้ทรงลิ้นรถหมดแล้วรถแห่งธรรมก็ได้ทรงลิ้นด้วยพระไทยจึงได้นำรถนี้มาประกาศสอนโลกว่ารถแห่งธรรมชนะึ่งรถทั้งกลวง ธำร่ารถทังธรรมนี้เมื่อเราแยกออกก็มีหลายชั้นของรถการให้ทานก็มีรถอันหนึ่งที่ให้ผู้ไดบริจาคทานได้รับความเอ,อื้ออีรู้สึกว่าใจมันพองขึ้นอาจารย์เองเคยเป็นถ้าได้ทำบุญให้ทานางถึงจิตถึงใจแล้วรู้สึกว่าใจิตใจนี้มันทองขึ้นมันเบาไปหมด สิ่งที่เราทําไปนี้เกิดประโยชน์แก่ผู้ให้แก่ผู้รับจริงๆเราให้ไปเพื่อผู้รับนะครับประโยชน์จริงๆสมความมุ่งหมายที่เราตั้งใจแล้วจิตใจเรารู้สึกมั่งพองขึ้นมานี่ก็เป็นรถอันหนึ่งความรถแห่งความตะานหนีมันก็สู้ไม่ได้อันนี้มันชนะรถความต้นหนีไปได้วัตถุสิ่งของเงินทองแล้วไม่ว่าอันใด เมื่อมีอยู่กับใครใครเป็นกรรมสิทธิ์ทาไมจะไม่รักไม่สงวนต้องรักต้องสงวนด้วยกันทั้งนั้นแต่ทำไมจึงสามารถให้ทานได้ไม่เสียดายนี่ก็เพราะอันนาจแห่งธรรมที่ได้เคยสั่งสมจาคะเจตนานี้มาจนฝังใจเช่นเดียวกันเป็นนิสัยเป็นพลังอันหนึ่งที่สามารถจะชนะความตั้หนีเหนียวแน่นความเห็นแก่ตัวนั้นได้ เพื่อความสุขแก่ผู้อื่นโดยไม่ฝังสิ่งตอบแทนอะไรทั้งสิ้นนอกจากความดีที่ตนม,มุ่งหวังอยู่แล้วจากการทําความดีต่างๆเท่านั้นการนักษาศีลก็มีความเย็นผิดเย็นใจเพราะศีลนั่นเป็นสิ่งที่รักษาไว้ซึ่งความกำเริบความกระตุกกระเทือนซึ่งกันและกัน กระทบกระเทือนสมบัติกระทบกระเทือนจิตใจพ้องกันดังกันเราก็รักษาไว้ได้ไม่ให้จิตใจสมบัติคนอื่นได้รับความคำเลื่จากเราเราเองก็ภูมิใจว่าได้ทำประโยชน์แก่ตนเองได้รักษาตนเองโดยยมงดกวดขันถูกต้องไม่เป็นการกระทบกระเทือนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดเพราะความผิดศีลทั้งต่อีรถแห่งสมาธิ ิตที่เคยปุ้งเฟ้อเห่อเหิมวุ่นวายอยู่ทั้งวันทั้งคืนเดินเดินดน,นั่งนอนเป็นจิตทิศเต็มไปได้วยความรุ่มร้อนซึ่งเป็นผลเกิดขึ้นมาจากความสายแสบความวุ่นวายต่างๆแล้วมาปรากฏเป็นความสงบขึ้นมาภายในจิตใจนี่ก็เป็นรถอันหนึ่งสามารถที่จะเห็นโทษแห่งความยุ่งเหยิงวุ่นวายนั้นได้เมื่อจิตได้รับความสงบแล้วเพราะเกิดความสุขขึ้นมาในขณะที่สงบ ความสงบนี้มีกําลังมากน้อยเพียงไรก็ยิ่งใจะให้เจ้าของมีความเอบอิ่มงมีความปีติอินดีในความสงบสุขแล้วมีแจใจที่จะพึงบําเพ็ญจิตใจทั้งตนให้มีความสงบแน่นหนามั่นคงมากยิ่งขึ้นเพื่อเพื่อรดแห่งความสงบนี้จะเด่นขึ้นโดยลําดับตามจิตที่มีความมั่นคงขึ้นโดยลําดับเพียงรดสมาธิก็ทําให้เราเพลิน เชินทั้งกลางวันกลางคืนไม่อยากยุ่งเหยิงวุ่นวายกับอะไรมีแต่ความสงบตัวแน่วแน่อยู่ตลอดเวลาเป็นความสบายไม่มีอะไรมากเกี่ยวข้องหรือยุ่งกวนนี่เป็นรถอันหนึ่ง่รถปัญญาซึ่งถอดถอนพิษภัยได้แก่กิเลสแต่และประเภทประเภทออกได้เหมือนถอดเสี้ยนถอดน,น้ำออกจากตัวของเรา ก็เป็นรถอันหนึ่งอันหนึ่งโดยลําดับเช่นเดียวกันปัญญาขั้นหยาบก็สามารถถอดถอนจิเลสขั้นหยาบออกได้ซึ่งเป็นเชี่ยนหนามชนิดหนึ่งชนิดหนึ่งเกียดแทงอยู่ภายในจิตใจแล้วปัญญาขั้นละเอียดก็สามารถถอดถอนจิเลสส่วนละเอียดอันเป็นเชี่ยนหนามส่วนละเอียดเกียดแทงจิตใจนั้นออกได้โดยลําดับลําดับจนกระทั่งๆๆๆๆ ปัญญาสามารถถอดถอนสิ่งที่เป็นภัยวิเชียนหนามนี่คือกิเลสต่างๆออกจากหัวใจได้โดยสิ้นเชิงผู้นั้นชื่อว่าได้รับรถแห่งธรรมโดยสมบูรณ์ตามหลักที่ท่านพูดไว้รถแห่งธรรมชนะถึงรถทั้งปวงนี่เป็นความสุดยอดแห่งรถในโลกนี้ไม่มีรถใดที่จะชนะรถแห่งธรรมได้ ผู้ได้ริ้มรถแห่งธรรมนี้ <c oughs> ประจักษ์ใจแล้วจึงเป็นผู้ปล่อยวางรถทั้งหลายได้โดยชื่นเชิงโดยไม่มีความติดอกติดแต่พระพุทธเจ้า่านทรงสอนว่ารถแห่งธรรมชนะถึงรถทั้งวง,งหมายถึงรถนี้เป็นรถที่สุดยอดแห่งธรรมทั้งหลายเนี่ยรถนี้เป็นสิ่งที่ไม่ทําผู้ปฏิบัตินั้นให้มีความตื่นจาง หางเหินห่างเหินจากความสุขอันเป็นบรม,มสุขตลอดไปแม้จะเป็นรสถหถ่งธรรมในขั้นท่องเที่ยวอยู่ในวัฏฏะก็เป็นรสที่จะยังผู้น,นั้นให้รับความสุขความสบายในภพนั้นๆัตลอดไปนี่ท่านเรียกถวามิตรก็เป็นมิตรแท้มิตรพึ่งเป็นพึ่งตายโดยแท้ก็ได้แก่คุณงามความดีที่เป็นรสธาตอันหนึ่งระดับใจของเรา ทางเดินของจิตที่จะไปนั้นมีกุศลและอกุศลเป็นเข็มทิศทางเดินเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติผู้สนใจหรือผู้รับผิดชอบตนเองจึงต้องมีความมั่นใจไฟเข็มทิศทางเดินอันดีงามได้แก่ศีลธรรมซึ่งจะเป็นเครื่องพยุงเราให้ไปสู่ สถานที่ดีคติที่งามนี่คือผู้รับผิดชอบเราธรรมชาตินี้เป็นเครื่องสนับสนุนเราและสมกับความรับผิดชอบเราส่วนบาปอากุศลนั้นเป็นไถมีมากมีน้อยก็คอยลังแกรังควนคอยเหยียบย่ำทำลายเราอยู่เสมอราดทั้งหลายมีพระพุทธทเจา้าเป็นต้นจึงตรงติเตียนแ,นะแนะนำสั่งสอน ให้รู้โทษของมันและหาอุบายวิธีแก้ไขออกโดยลำดับลำดับอย่าได้มีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยเข้ามาเจือปนกับจิตใจของเราซึ่งเป็นของมีคุณค่ามากนี้เลยคุณค่าของจิตเมื่อปฏิบัติสัมผัสกับธรรมแล้วจึงเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามาก คุณค่าของจิตกับคุณค่าของธรรมเมื่อเข้าถึงกันอย่างแนบสนิทแล้วเป็นอันเดียวกันธรรมกับจิตจึงแยกกันไม่ออกจิตเป็นธรรมธรรมเป็นจิตเมื่อถึงขั้นสุดยอดแล้วเป็นอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมก็คือการปฏิบัติต่อจิตการรักษาธรรมก็คือการรักษาจิต การแก้สิ่งต่างๆที่เห็นเป็นของไม่ดีไม่งามก็คือการชำะระล้างสิ่ง,ส,งสกปรกโสม,มออกจากจิตใจของตนเพราะฉะนั้นการนับถือพุทธศาสนาจึงเรียกว่าเป็นการนับถือหรืรักษาตนโดยชอบธรรมศาสนาเป็นของกลางคือพระโอวาทคำสั่งสอนนั้นเป็นแนวทางที่บอกไว้สำหรับผู้ประพฤติปฏิบัติจะได้ดำเนินตาม นี่เป็นฝ่ายเหตุฝ่ายผลคือความสุขความสบายอันจะพึงได้รับจากการปฏิบัติถูกต้องดีงามนั้นโดยลําดับลําดับจนถึงจุดหมายปลายทางพระพุทธเจ้าไม่ทรงแบ่งสรรปันส่วนอะไรจากพุทธบริษัทที่ปฏิบัติตามพระโอาวาทคําสอนของพระองค์เจ้าเลยแต่พอพระองค์เองมีความสมบูรณ์พูนผลเต็มที่แล้วเรียกว่าบรมมสุขไม่มีอันใดจะขาดจะเกินบกพร่อง ในพระไทยที่บริสุทธิ์เต็มส่วนแล้วนั้นจึงไม่จําเป็นที่จะต,ต้องมาแยกแบ่งสรรปันส่วนออกจากพุทธบริษัททั้งหลายศา,ศ,าศาสนาจึงเป็นของกลางวางไว้ด้วยพระเมตตาล้นล้วนไม่มีอันใดเจืออนโลกามิตรใดๆผลจะพึงได้รับตอบแทนพระองค์ไม่มี ระทานไม่ให้แต่โลกด้วยความบริสุทธิ์พระทยและพระเมตตาเท่านั้นเราผู้ที่เกิดมาพบพระพุทธศาสนาอันเป็นคำสอนที่เรียกว่าสวัสดิธรรมซึ่งพระองค์ท่านตรัสไว้ชอบแล้วและเป็นนิยานิกธรรมนำสาสตว์ผู้ประพฤติธปฏิบัติชอบให้พ้นจากอุปสรรคเครื่องปิดขวางหรือกองทุกข์ไปได้โดยลำดับจนกระทั่งถึงยุป,ปนิพัน เราจรึงควรภาคภูมิใจในพระโอวาทนี้และภาคภูมิใจในการปฏิบัติตนเองเพื่อจะได้เลื่อนฐานะจากความเป็นดยู่ที่ไม่พึงปรารถนาอันมีอยู่ภายในจิตใจของตนนี้ให้ขึ้นไปเป็นลำนักนหนักสมกับศาสนธรรมเป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดชำระล้างที่สิ่งที่สกปรกให้กลายเป็นของสะอาดไปตามๆกัน จิตใจพร้อมที่จะรับเสมอในทุกสิ่งทุกอย่างที่มาเกี่ยวข้องแต่ผู้ปฏิบัติธรรมต้องเลือกเฟ้นว่าสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งไม่ควรแม้จะมีความรักชอบก็ต้องฝืนใจแก้ไขดัดแปลงกันไปสิ่งที่ไม่รักชอบแต่เป็นธรรมแต่เป็นของดีก็ต้องฝืนจิตฝืนใจบังคับบัญชาตนเองให้ดำเนินไปตามสิ่งที่ถูกต้องดีงามน,นั้นผลจะพึงได้รับเป็นที่พึงพอใจ เช่นเดียวกับเราทํางานไม่ใช่จะมีความขยันหมั่นเพียรกับงานตลอดไปบางครั้งเกิดความขี้ขี้เกียจอ่อนแอมีมากมายแต่เหตุผลบังคับว่าต้องทําเพราะผลจะเป็นอย่างนั้นนั้นแล้วก็ทําตามเหตุผลนั้นผลที่พึงได้รับก็เป็นที่พอใจนี่การปฏิบัติศาสนธรรมก็เป็นเช่นนั้นบางครั้งบางคราวมีความท้อแท้อ่อนแอตำหนิตีเตียนตนในทางที่ไม่ถูกซึ่งเป็นการเหยียบย่ำทำลายตนลงอีกมากมายก็มี เพราะความรู้เท่าไม่ถึงต่างแล้วเมื่อเราเป็นผู้มีเหตุผลและหนักในเหตุผลดูแล้วก็นำเหตุผลนั้นมาแก้ไขดัดแปลงความคิดที่ไม่ดีนี้ให้ห่างเหินออกไปจากตัวเองแล้วดำเนินตามหลักธรรมหลักเหตุผลนั้นผลพลที่พึงได้รับก,ก็เป็นที่พอใจธรรมนาจิตใจเราที่มีกิลเลสอยู่ภายในตัวนั้นก็ต้องเป็นเหมือนนักโทษ ต้องถูกบังคับถูกกดขี่ถูกฝึกฝนทรมานถูกเคี่ยนถูกตีถูกเนีการท่ำสอนลุดาว่ากล่าวหนักเบาเป็นธรรมดาถ้าจะปล่อยให้เป็นตามลำพังของนักโทษมันก็ไม่ได้งานมีนักโทษเต็มเรือนําก็ผินเข้าหลวงเสียเข้าหลวงเปล่าๆผลดีพึงได้รับก็ไม่มีเพราะฉะนั้นผู้คุมต้องบังคับบัญชาให้ทำการงาน เพื่อเป็นการตอบแทนสิ่งที่เสียไปที่เรียกตัญหาอาสวะมันเป็นนักเหมือนนักโทษนั่นแหละของไม่ดีมันเข้าครอบงามจิตมันทําให้เราเป็นนักโทษอันใดที่จะเป็นสิ่งดีงามมันไม่อยากให้ทําสิ่งใดที่จะเป็นไปเพื่อความโกรกโศรกโสมมมเป็นไปเพื่อความทุกข์ยากลําบากวิเลดมันเป็นของโกกโกรกอยู่แล้วมันก็ชอบอยากให้เราดําเนินตามทไปในทางนั้น แต่หลักธรรมท่านไม่นิยมท่านไม่ยินยอมท่านไม่เป็นไปด้วยเราพูนนับถือหลักธรรมหลักศาสนาก็ต้องฝืนก <ys> ิเลสการฝืนกิเลสจึงเป็นเหมือนกับการทรมานกันการทรมานกันก็ถือเราเป็นสนามรบเราก็ต้องมีความลำบากลำบนเป็นธรรมดาในการฝ่าฝืนรือรบกับกิเลสทรมานกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจเราธรรมก็อยู่กับใจเราการแก้กิกเลสก็แก้ที่หัวใจเรา การประพฤติธทมก็พฤทิหัวใจเราหัวใจเราทั้งทั้งดวงและเราทั้งคนจึงเป็นสนามรบระหว่างธรรมกับกีเด็สู้กันจำต้องได้รับความลำบากเป็นธรรมดาบางทีนั่งนานเนี่ยมันก็เกี่ยวกับท่าขับขานต้องเจ็บต้องปวดนั้นปวดนี้จิตใจยอยากให้คิดไปตามมันเพลใจก็คิดไม่ได้ต้องถูกบังคับบัญชาแก้ไขกันด้วยเหตุด้วยผลนี่ก็ต้องเป็นความทุกข์ความลำบากแต่ละอยา่างละอยา่างความลำบากเหล่านี้เป็นความลำบากเพื่อผลอันดีจึงไม่ถือเป็น อุปสรรคึงไม่ถือเป็นสิ่งที่น่าท้อถอยอ่อนแอในขณะเดียวกันควรถือเป็นที่เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจซึ่งคนอื่นเขาไม่สามารถทําได้เหมือนอย่างเรานี่ก็มีแยะแต่เรายังมาฝึกมาผลผลทรมานตนเองดังที่เราทั้งหลายได้มาอยู่ในสถานที่เช่นนี้และบําเพ็ญอยู่เวลานี้โลกที่เขานับถือที่เขานิยมมกันมาเป็นความเจริญของเขาแล้วเขาจะเห็นว่าสถานที่นี้ เป็นสิ่งที่หาคุณค่าไม่ได้คนที่มาประพฤติปฏิบัติอยู่เช่นนี้ก็กลายเป็นคนที่หาคุณค่าหาราคาไม่ได้เช่นเดียวกันตามค้อเยงของโลกอันเป็นเรื่องของกิเลสแต่เรื่องของธรรมนี่เป็นสิ่งที่สูงส่งที่สุดสําหรับผู้บาบอมเพนตนในสถานที่อันเหมาะสมตามหลักธรรมที่ท่านสอนไว้และการปฏิบัติตัวให้เหมาะสมตามหลักธรรมที่สอนไว้เช่นเดียวกันดังที่เราทั้งหลายมาขวกพนทรมานอดนอนผ่อนอาหาร ปรมานกายทรมานจิตใจของตนเพื่ออเพื่อทำนี้เป็นทางที่ถูกต้องดีงามและเป็นงานที่มีคุณค่ามากตัวของเราเองก็เป็นผู้มีคุณค่าจิตใจคิดแต่ออกแต่วราระแต่ละวราระหนึ่ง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 นั้นเป็นไปด้วยอัดด้วยทำจึงเป็นวราระของจิตที่คิดออกด้วยด้วยความเป็นของมีคุณค่าการทําคุณงามความดีนั้นก็ขึ้นอยู่กับอุมนิสัยเหมือนกันถ้านิสัยไม่มีมันไม่อยากทํา ฝืนฝืนยิ่งกว่าเราจูงหมาใส่ฝนด้วยซ้ําำเราไม่เคยเห็นนี่เหลือจูงหมาใส่ฝนหมามันจะตากฝนมื่ไหร่จูงใส่ฝนทั้งรอ้องทั้งรอ้องทั้งวิ่งทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปหมดอาการของสุนัขที่มันไม่อยากจะตากฝนนี่จิตใจของเราที่ฝืนแต่ทำม,มันก็เป็นเช่นนั้นทำนั่นเป็นเหมือนกับฝนน่ะเหมือนกับเป็นเครื่องทรมานตัวเอง เกียบแฉะหนาวสั่นไปหมดเยไม่อยากทําแต่ผู้มีนิสัยในอยู่พายในจิตใจแล้วมีความกระยิมในการพติปฏิมเอา้ายากก็ทนลําบากก็พอใจขอให้ได้บําเพ็ญคุณงามความดีน้าความชอบใจตามความต้องการของตนกว่าแล้วไปเกิดมาในโลกอันนี้เราได้เห็นแล้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจดีชั่วเราได้เห็นประจักษ ตาประจับใจของเราและทุกสิ่งส่วนหลักธรรมะที่นักปราช์ผูเลิศโลกท่านสอนไว้เรายังไม่เห็นประจับภายในจิตใจของเราและนักปราช่านั้นเป็นผู้ที่เชื่อถือได้ร้อยเปอร์เซ็นไม่ใช่เป็นผู้หลอกลวงโกหกเหมือนอย่างโลกทั่วไปเราขอน้อมกายถวายชีวิตต่อท่านด้วยคำว่าพุทธังธรรมังสนังขะฉามินิประการนิด้วยการประพฤติป,ปฏิบัติตน ให้เป็นไปตามหลักธรรมของพระเจ้าเพื่อบูชาท่านด้วยการปฏิบัตินี้ประกันเนึ่งจิงชื่อยิงชือ่อว่าอัตภาพร่างกายจิตใจของเราเป็นสิ่งสิ่งที่มีคุณค่ามากไ,มได้บำเพ็ญเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาด้วยทางจิตใจและด้วยการประพฤติปฏิบัติของเราชื่อว่าเรามีชีวิตที่มีคุณค่ามีาศาสดาเป็นผู้ครองจิตใจของเรา แทนที่จะกิเลสจะครองจิตใจไปโดยลำดับกลับเป็นเรื่องธรรมาครองจิตใจของเราจึงผิดกับคนทั้งหลายอยู่มากไม่น้อยเมื่อเราคิดมาถึงการพุทธปฏิบัติของเราดังที่ดำเนินอยู่เวลานี้กับคิดในโลกทั่วไปซึ่งหาหลักเกณฑ์ไม่ได้เลยนั้นเราจะเห็นว่าเราได้เปรียบโลกทั้งหลายอยู่มากมายคำว่าความสงบของใจความสุขของใจ ที่เกิดขึ้นจากการพรูดปฏิบัติโลกที่ไม่เคยรู้ก็เ,เห็นไม่เคยสนใจนั้นมีจํานวนมากที่เดียวถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เห็นจะถึงเก้าสิเก้าเปอร์เซ็นต์เรานับเอาเฉพาะมนุษย์ทั่วโลกกับมนุษย์ผู้ไปพูดปฏิบัติธรรมเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นคงจะเป็นเรื่องทั่วโลกส่วนหนึ่งเปอร์เซ็นก็หมายถึงผู้สนใจพุทธศาสนาในปฏิบัติตนจนตากฏดผลเป็นที่เยือกเย็นภายในจิตใจมีนี่มีมีจํานวนน้อยมาก แล้วเราก็นับนับเข้าในจํานวนหนึ่งเปอร์เซ็นตนี้ยึงจัดว่าเราเป็นผู้มีอำนาจวาสนาพอสมควรแล้วจึงควรภาคภูมิจิตใจของตนและประพฤติปฏิบัติเรื่อยไปตายเมื่อไรก็ตายเถอะป่าช้าของเรามีอยู่ทุกแห่งทุกผลอยู่ในสกลนาการนี่แหละถ้าอยู่ที่ไหนตายอยู่ที่สกลนากายแต่ที่โซนนากายไม่ได้หมายป่าชา้าแต่แต่หมายถึงโซนนกายด้วยด้วยกันทั้งนั้น เราจึงไม่ควรมิตกวิจา์ทั้งเถ้านท,ท,ท,ที่อยู่ที่เกิดที่เป็นที่ตายที่ไหนไหนทั้งหมดที่นอกไปจากกายนี้การพิจารณาก็ให้รู้แจ้งเรื่องป่าชาอันนี้ประจักษ์ใจการรู้แจ้งประจาป่าชา,ชาคือความตายว่ามันอยู่ในสกลกายนี้โดยชัดเจนด้วยปัญญาแล้วก็หายสงสัยยังอยู่ก็ทราบชาัดเจนตายก็ทราบว่าจะต้องที่นี่เป็นที่ตายให้เห็นประจักษ์ด้วยสติปัญญาของเรานี้เป็นผู้มีความยืกหยุน ไม่สงสัยไม่คา,าดนู้นคาดนี้อันเป็นการก่อควรจิตใจตนให้ยุ่งเปล่าๆพระพุทธเจ้าท่านสอนให้รู้ความจริงเมื่อต่างอันต่างเป็นความจริงอยู่อยู่ตามปกติของเขาแล้วและตนก็รู้ความจริงตามหลักธรรมชาติที่เป็นความจริงอยู่แล้วนั้นความยุ่งเหยิงวุ่นวายหรือความกังวลทั้งหลายอันเป็นเรื่องของความกดทวงจิตใจก็ค,ค่อยเบาบางลงไปโดยลําดับนิ่งอดูที่ไหนก็สุขะโต นั่งอยู่ก็สุขะโตเดินยืนนั่งนอนก็สุขะโตเป็นอยู่ก็สุขะโตตายแล้วจะหาทุกข์มาดุขันได้อย่างไงเพราะเราไม่ได้สร้างทุกข์สร้างแต่ความดีสร้างแต่สติปัญญาเพื่อความรู้เท่าทันกับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องทั้งหลายนี่แหละคือการประพฤติปฏิบัติตนเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนสมกับความรับผิดชอบผิดชอบตนทั้งที่เป็นมาแล้วทั้งที่เป็นปที่ปัจจุบันนี้และทั้งที่เป็นไปข้างหน้า เราจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบเราตลอดไปการรับผิดชอบโดยการประพฤติปฏิบัติดีนี้เป็นการรับผิดชอบที่ถูกต้องตามหลักธรรมคำ,ำสอนของพระเจ้าขอให้ฉันทีขอให้อุตส่าห์พยายามด้วยกันจนกระสั่งชีวิตาหาไม่แล้วเป็นความจําเป็นด้วยกันจึงขอยุติการแสดงเพียงเท่านี้จะบอกว่าระหว่างที่ปฏิบัตินี้เธออ่าเอ่อ มองเห็นตัวของเธอเป็นสัตว์ต่างๆแต่ละข้างแต่ละข้างในรูปของสอัตว์เช่นที่กล่าวมาก็มีที่เล่ามีสุนัขแล้วก็มีกบแล้วข้างหลังที่สุดนี่ก็อ่าเ,เป็นช้างนะนบอกว่าข้างหลังนี่พอเจอรู้สึกว่าเป็นช้างก็ก้มลงกราบท่านจ้ะเฮก้มกราบอ่าก้มลงไปกราบท่านจ้ะในรูปของช้าง,งกราบช้างเหรอ สาท่านเป็นตัวคุณเจนี่เป็นช้างค่ะแล้วก็กราบท่านค่ะกรับอาจารย์นี่แล้วบอกว่าฝันอาไม่อาบอกว่ามองเห็นต้นเป็นตั์แต่เราท่านนี้ก็เป็นสัตว์ที่ดีเจ้าช้าชัวแต่แม้อ่าไม่ไม่เป็นเยียดเปลียนใครค่ะเป็นตั์ที่เรียบร้อยแต่แม้เป็นกบต้งเป็นกบที่เรียบร้อยนี่ภาวนาเห็นอย่างนั้นเหรอเขาบอกว่ามันมันเหมือนอย่างกับ มือนเนี่ก็อยู่ในอยู่อยู่ในใจแต่จะเห็นว่าเป็นมันเป็นฟอร์มเป็นเป็นรูปร่างท่านเรียนท่านก็ถามกันด้วกันว่าเห็นออกมาเลยหรือบอกว่าเห็นในเข้าใจว่าใช้คำใช้คำว่ามโนภาพเป็นมโนภาพมันเป็นคำถามด้วยนี่ เป็นเล่าไล่ฟังหรือเป็นคำถามเธอเธอเธออยากจะทราบมันมีความหมายไปยังไงหรือการปฏิบัตินั้นเป็นการปฏิบัติได้ผลอย่างไรแล้วเวลาตอบแล้วคุณเกนจะทราบได้ยังไงเพีจะตอบเพื่อจะทราบรับอกเธออยากจะถามไม่กล้าฉันก็เลยอาสาจะถามให้หลงดีไม่กล้าถามเราก็ไม่กล้าตอบก็ขี้เกียจ ถอดถามกลัวเดี๋ยวถ้าจะดุเอะกลัวจะดุนะเอ๊ะอะไรอาจารย์นี่ก็เหมือนเสือตัวหนึ่งนะแต่ไม่ทราบว่ามันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมหรือเปล่าแต่บางคนไมรู้เนาะหนูสิดรับอาจารย์จะไม่เหมาะอะไรดูกระโดดเวลาจะดุมันมัเหมาะไม่เหมาะนี่ดุได้ใช่ไหมเเดี๋ยวเวลาขี้เกียนก็เหมาะไม่ตอบขี้เกียจเนี่ยมัน็ยังเห็นตัวว่าเหมาะ สัตว์ชนิดไหนก็ตามเรามันเป็นม,นมโนภาพเราก็เห็นอยู่แล้วนี่จะไปหมดเอามาเทียบที่พี่นาเอาเนี่ยข้อเรื่องของนี้กับเรื่องของเรามันผิดกันที่ตรงไหน,นก็คือสัตว์น,นี่เองเม็นแตเรื่องของความรู้มันกว้างแคบต่างกันลึกตกินหยาบียบต่างกันเท่านั้นนะเรื่องวัตจกักร คือความหมุนเวียนเขาหมุนไปแบบของเขาเรากหมุนมาแบบของเรานะแน,ายยาน,น่พิ่าายนั้นพี่พขาพิจายเป็นคำแล้วน,นี่เราหมุนมาแบบของเราเข้ามหมุนแหอยของเขาแต่เ็าอยู่ในวงของวัตตะเป็นผู้เดินในวัตตะด้วยกันแนะ่ดั่นัเป็นจะต้องอาศัยภาพนั้นมาถามเป็นปัญหาเอาภาพจากความคิดธรรมดาหรือเอาภาพที่เรามองเห็นในที่ทั่วไปธรรมดาเอามาพิจารณามันก็ได้ ความอย่างเดียวกันนี่้า้จาใหรอนี่เข้าใจาหรือยังนั่นองคือไม่อยากจะตอบคุณอนะ่ะเคยอธิบายให้ฟังหลังหุง้นครั้งหนึ่งรู้ไม่ไม่ค่อยจะได้ความครั้งที่สองครั้งที่สามมัก็ได้